สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางปู่วีกับทางน้องคอปเตอร์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับเว้าแล้วเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC งง ตาแตก หลังปู่วี บอกคอปเตอร์ เรียนเก่งมาก เก่ง เหมือนจบปริญญาแล้วปาดพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่เนาะครับผมเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อวานเนาะครับที่ทาง ปู่วีนะครับผมเพิ่นได้ไปสัมภาษณ์นะครับเป็นรายการของทางช่อง YouTube นะครับพี่น้องช่องหนึ่งนะครับเพิ่นก็สิมีการ เว้าถึงนะครับผมน้องคอปเตอร์นะครับพี่น้องบางช่วงบางตอนนะครับซึ่งทางปู่วีนะครับเราก็เว้าที่มาที่ไปแม่นบ่ครับว่าน้องคอปเตอร์มาอยู่นำได้จังไดแล้วบัดที่นี่ เราก็ได้เว้าถึงการเรียนของน้องคอปเตอร์พร้อมเนาะครับพี่น้องว่า น้องคอปเตอร์มาอยู่กับเราเนี่ยครับก็คือ มาเรียนกศนแม่นบ่ครับพี่น้องเพราะว่าอยากมาเรียนร้องเรียนลำนะครับก็เลยบ่อยากไปเรียนโรงเรียนประจำ นะครับน้องคอปเตอร์ก็เลยได้เรียนกศนเนาะครับบัดที่นี่ปู่วีเราก็คิดหลายแล้วว่าเนาะครับพี่น้องนอนเอามือก่ายหน้าผากเลยเนาะครับว่าเอ๊ะเด็กน้อยมาอยู่นำเฮานะครับสิมาเลาะๆแล่ๆจังซี่บ่ได้เด้ว่าซี่นะครับพี่น้องเราก็เลยเป็นห่วงนั่นแหละครับสิมาเรียนแค่กศน ส่ำนี้บ่ประมาณนี้เนาะครับก็คือ เราก็เลย ให้ไปเรียนพิเศษพี่น้องก็คือความหมายว่า เลยไปจ้างครูนะครับมาสอนพิเศษให้นะครับมีสามวิชาพี่น้องนะครับ มีภาษาไทยภาษา อังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์พี่น้องนะครับสามวิชาเราบอกว่าโรงเรียนอายุบ่ไกลประมาณห้าสิบเมตรครับจากบ้านเรานะครับครูก็เลยมาสอนให้ว่าซั่นครับพี่น้อง บัดที่นี่นะครับจุดพีคอยู่หม่องนี้พี่น้องเราว่าพอ ให้มาเรียนพิเศษแม่นบ่ครับน้องคอปเตอร์นี่ก็เก่งว่าซั่นพี่น้องพอได้เรียนนะครับ อ่านกะเก่งเขียนกะเก่งว่าซั่นครับพี่น้องแต่ประเด็นอยู่หม่องนี้ครับปู่วีเราว่า น้องคอปเตอร์นี่อ่านเก่ง คนจบปริญญาบางคนยังอ่านเก่งบ่สู้น้องคอปเตอร์เลยว่าซั่นครับพี่น้องเพิ่นว่านะครับว่าคนที่จบปริญญาบางคนนี่ยังอ่านเก่งบ่สู้น้องคอปเตอร์เลยว่าซั่นเด้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่เพิ่นชมหลานเพิ่นเนาะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปพาดพิงไปว่าผู้ใดเด้ครับเพิ่นก็สิเปรียบเทียบนั่นแหละครับเราก็บอกว่าน้องคอปเตอร์นี่เก่งรอบด้านนะครับการอ่านการเขียนปานว่าจบปริญญามาแล้วว่าซั่นครับพี่น้องว่าเก่งคักนะครับเครื่องดนตรีก็เล่นได้หลายอย่างว่าซั่นเด้ครับพี่น้องนะครับโดยที่บ่ต้องให้จ้างคนมาสอนเพิ่นสิโทรไปถามนะครับเพิ่นสิเรียนรู้ของเพิ่นเองว่าซั่นเด้ครับพี่น้องนะครับอันนี้คือสิ่งที่ปู่วีนะครับชมแล้วก็อวยนะครับก็คือหลานเพิ่นก็คือน้องคอปเตอร์นั่นแหละครับพี่น้องแต่ FC ได้ยินนะครับพี่น้องเพิ่นก็ว่านะครับอันนี้เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับ FC ท่านนี้เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์อยู่ครับพี่น้องนะครับเพิ่นคอมเมนต์ว่า เพ้อเจ้อแล้วพ่อใหญ่ว่าซั่นครับ ที่พูดว่าคนจบปริญญาแล้วยังอ่านหนังสือไม่เก่งเท่าคอปเตอร์นะครับ ความหมายนะครับผมนะครับ อันนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์นะครับว่า คุณปู่โอเวอร์เกินไปบ่ว่าซั่นครับ เก่งปานว่าจบปริญญาเลยตีประมาณนี้เนาะครับน้องเพิ่งเรียนมออยู่บ่แม่นหรือประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นอย่างไรกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ เรียกได้ว่า FC ถึงกับงงตาแตกกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง หลังจากปู่วีบอกว่าน้องคอปเตอร์เรียนเก่งมาก เก่งเหมือนกับว่าเรียนจบปริญญามาแล้ว ว่าสั้นครับผมพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ